ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบนมัสการหลวงพ่อวีระศีลโชโต กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป เขาเจริญธรรมไปยังคุณแม่ชีแม่ชีพราหมณ์และญาติธรรมทุกทุกท่าน ครับที่กำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมพุทธสมาคม FM 104.25 เมกะเฮิรตซ์ ท่านที่กำลังติดตามรับชมทาง YouTube ช่องพุทธสมาคมอำเภอพังโคน และท่านที่กำลังติดตามรับฟังทางแอปพลิเคชันวิทยุสร้างคุยอยู่ในขณะนี้ นะครับซึ่งสื่อนี้ก็เป็นสื่อสร้างสรรค์การเรียนรู้การศึกษาการปฏิบัติ และการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ทำการออกอากาศจากวัดป่าบ้านสร้างขุยอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร ญาติธรรมที่กำลังติดตามรับฟังอยู่ในขณะนี้ก็สามารถที่จะแจ้งผลของการรับฟัง จะแสดงความคิดเห็น หรือว่าจะสนทนากับผู้ดำเนินรายการ ก็โทรมาได้ที่ 042 090 271 รายการนี้มีชื่อว่ารายการสนทนาภาษาธรรม ดำเนินรายการโดยทีมงานพุทธสมาคมอำเภอพังโคน ซึ่งรายการนี้ก็จะมาพบกับทุกท่านเป็นประจำนะครับในช่วงวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ ช่วงเวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา มาพบกันวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 27 มิถุนายน 2564 ครับ วันนี้ก็มีทีมงานนะครับมาร่วมดำเนินรายการรวมแล้ว 2 ท่านด้วยกันนะครับตัวกระผมเองก็ อุบาสกนโมนะครับ อีกท่านนะครับคุณมิชีโสภาเจริญธรรมครับ
เจริญธรรมค่ะ นอบน้อมกราบนมัสการหลวงพ่อวีระศิระโชโตหลวงปู่หลวงตา ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนามเจ้าค่ะ เจริญธรรมไปยังญาติธรรมผู้ที่กำลังติดตามรับฟังอยู่ในขณะนี้ทุกทุกท่านค่ะ ค่ะ ก็กลับมาเจอกัน ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะพ่อเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวก็จะได้เข้ากรรมฐานเนาะอุกฤษปิดวาจา
ครับ
ประจำเดือน ประจำ ทางวัดของวัดป่าบ้านสร้างขุยเราวันที่1ถึงวันที่7เนาะ ก็ช่วงนี้ก็ทางวัดก็ยังคงปิดวัดอยู่เนาะเพราะว่า โรคโควิดระบาด
กรรมฐาน ไม่รับใช่ไหมครับช่วงนี้ไม่รับเนาะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ เพราะว่าหลวงพ่อท่านประกาศปิดวัดได้หลายเดือนแล้วค่ะ
ครับ
เพราะว่าจะมีแต่คนข้างในคุณแม่ชีแม่พราหมณ์ประจำ ค่ะ
อืม
รวมๆแล้วก็30ชีวิต
ใช่ไหมครับตอนนี้ใช่ไหมครับอืม
ค่ะ ค่ะ แม่ชีก็ประมาณ17 16 17ท่าน
ครับผมอืมเยอะอยู่นะ
แม่พังก็3ท่าน
อืม
3-4ท่าน ประมาณนี้
ประมาณนั้น
ค่ะ
อืม
ก็ไม่มากก็ไม่น้อยเนาะพ่อเนาะก็พอดี
พอดี
ค่ะ
พอดีอยู่
มากมากก็พอดีน้อยก็พอดี <laughs> มันพอดี
เพราะว่าเราน่ะพอดี
<laughs> ค่ะใช่
เราพอดี
มากก็พอดีน้อยก็พอดีไง
เราพอดี
<chuckles>
ทุกอย่างก็พอดี
ทุกอย่างพอดีหมด เนาะ
มันเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ใครไม่พอดีก็มีปัญหาแน่
ถ้าค่ะใช่ถ้าใครไม่พอดีก็คือมีปัญหากับตัวเรา
<chuckles> เออ แล้วถามด้วยตัวเองว่าวันนี้พอดีหรือยัง <chuckles>
<laughs>
ถ้ายังไม่พอดีก็พอดีซะ
ค่ะ
นะครับ
ถ้ายังไม่พอดีก็ฝึกตัวฝึกจิตฝึกใจ ให้พอดี
ครับผม
กับสิ่งที่มีกับสิ่งที่เห็นกับสิ่งที่ได้ยินใช่ไหมคะ
ให้มันลงตัวที่
ธรรม
พอดีเนาะ
ให้ลงตัวที่ธรรมที่พอดี
ที่เป็นธรรม
ที่เป็นธรรมที่พอดี
ที่พอดีเนาะ
ค่ะ
เป็นธรรมที่มันพอดี
ค่ะ
พอดีที่มันเป็นธรรม
ค่ะ
<chuckles> หู เห็นก็หูได้ยินก็พอดีเนาะแม่เนาะ
<laughs> พอดี ค่ะใช่ค่ะ
เออ
ตาเห็นก็พอดีห
เอูย
ได้ยินก็พอดี
เอ้ยนะครับ
ค่ะจะดีจะชั่วมันก็พอดีมันก็เป็นธรรมพอดีไงใช่ไหมคะ
อืม พอดี เออพอดี
ให้ลงตัวที่ธรรม ที่พอดีกับธรรม
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
เนี่ย ถ้าเราฝึกหัด ฝึกหัดขัดเกลา กิเลสของเราเนี่ยใช่ไหมคะกิเลสนานาโดยมีสื่อธรรมะเนี่ยใช่ไหมคะ
อืม
มันจะลงตัวอยู่ที่พอดี
ธรรมะนี่จะมาช่วยให้เราพอดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะพอดีทุกอย่างทุกอย่างพอดีลงตัวดีก็เป็นธรรม
เออ อืม
มันก็พอดี
พอดีทุกอย่างพอดีถ้าใครไม่พอดีนี่มีปัญหานะครับ
ค่ะ ทุกอย่างพอดี มีปัญหาค่ะมีปัญหา
เออต้องพิจารณาความพอดี
ค่ะมีปัญหากับตัวกับตนของท่านเอง
อยู่อยู่ก็พอดีนะแม่เนาะ
ค่ะอยู่พอดีไปก็พอดี
ไปก็พอดี
ค่ะจะไปจะอยู่ค่ะ
มาก็พอดี <chuckles> ตายก็พอดีนะ
<laughs> ค่ะใช่ค่ะตายก็พอดีจะอยู่หรือจะตายก็มีค่าเท่ากันก็พอดีใช่ไหม
<laughs> อืม เท่าเดิมใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
จะอยู่ก็ไม่มีเราอยู่
นี่แสดงว่าแม่เนี่ยไม่ร้องขอว่าขออายุยืนหมื่นปีแล้วใช่ไหม
ไม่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 ค่ะไม่
ไม่ ไม่สนกับอายุแล้วใช่ไหม
ไม่สน
ทิ้งแล้วใช่ไหม
ไม่สน ค่ะ
อายุทิ้งแล้วเนาะ
ค่ะไม่สนกับว่า
อืม
ต้องให้อายุยืนหมื่นปีต้องให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วแต่
อืม
อัตภาพ แล้วแต่เหตุแล้วแต่ปัจจัยแล้วแต่สังขารรูปนามมันจะเกิดดับตอนไหนก็แล้วแต่
ขอให้ข้าน้อยอายุยืน
ไม่มี
ให้ได้เพื่อจะได้ศึกษาบรรลุธรรมอะไรพวกนี้
ไม่ไม่ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีไม่เอาแบบนั้นค่ะไม่เอาอายุยืน
ไม่มีแล้วเนาะ ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาอายุยืนดีกว่า ไม่ว่ามันดีกว่า
ไม่ว่า
แล้วแต่มัน
ไม่ขอ แล้วแต่เหตุแล้วแต่ปัจจัยแล้วแต่รูปนามสังขาร
ครับ
มันจะเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามสภาพตามธรรมชาติตามกาลเวลา
ครับผมของมันเนาะ
เนาะ ค่ะ เป็นเรื่องของมัน
ไม่ได้เป็นของเราเลยเนาะ
ค่ะ ไม่มีอะไรเป็นของของเรา
เออ เข้าท่าเลย
เราอยู่แบบ อยู่ไม่มีเราอยู่
อืม
จะตายก็ไม่มีเราตาย ใช่ไหมคะ
เอาอย่างนี้
ค่ะ
ยืนหลักอย่างเงี้ย
ค่ะ
ยืนหลักอย่างเงี้ย
ยืนรัก
ยืนหลักแบบนี้เนาะไม่
คือ
มีเราอยู่เนาะไม่มีเราไม่มีเราอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ยืนหลัก
คือเดินรอย
เดินตามรอยเลย
ค่ะ เดินตามรอยบาทพระศาสดา
หลังจากที่เรามาทำมายืนพื้นแบบไม่มีเราอยู่เนี่ยชีวิตง่ายไหม
โดย ง่ายค่ะ
ง่ายนะแม่
ง่ายมาก
ง่าย
ก็บอกพอดีไงคะ
ครับ
พอดี
ถ้าใครนะครับญาติธรรมท่านไหนนะครับที่
<laughs> พอดี
มายืนอยู่ตรงที่พอดีนะครับแล้วก็ดำรงชีวิตแบบไม่มีเรานะครับ
ค่ะ
ถึงแม้ท่านจะยังไม่มีเราจนหมดสิ้นแต่ถ้าท่านได้ตัดสินใจที่ยังไม่มีเรานะครับมันจะง่ายขึ้น
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับคุณแม่ชีโสภาก็ยังไม่บรรลุอรหันต์นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็บอกตัวเองได้เลยว่าชีวิตง่ายขึ้นเยอะ
ใช่ค่ะ โอ้ เยอะเยอะค่ะ
หลังจากที่ได้ศึกษาความพอดีแล้วก็ได้ศึกษาคำว่าไม่มีเรานะครับถึงอาจจะยังไม่แจ้งนะครับแต่ก็ดีขึ้น
เยอะ ค่ะ ค่ะ ไม่มีใครแกล้ง และไม่มีใครไม่แกล้ง
อีกต่างหาก
ใช่ไหมคะ ไม่มีใครแจ้ง แล้วก็ไม่มีใครไม่แจ้ง
เออ
ไม่มีใครบรรลุ แล้วก็ไม่มีใครที่จะไม่บรรลุ
นี่มันจบอย่างนี้นี่เองนะครับ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ไม่ได้ ศาสนาพุทธไม่ได้บอก ไม่ได้ประกาศ ทุกคนไม่ได้ประกาศว่าต้องขั้นนู้นขั้นนี้ต้องบรรลุขั้นนี้ขั้นไอ้นั่นมันสมมุติใช่ไหมคะ
ไอ้นั้นน่ะไอ้นั้นคือใช่สมบูรณ์ให้การฟัง
ใช่ค่ะ สมมุติให้การฟัง สมมุติว่าเป็นสื่อใช่ไหมคะ อย่าไปโฟกัสตรงนี้ ที่นี่และเดี๋ยวนี้สื่อธรรมะดับทุกข์เนี่ยใช่ไหมคะ มีเราไหม ทุกขณะขณะยืนเดินนั่งนอนดื่มคิดพูดทำใช่ไหมคะ
นี่
เนี่ย มีเราไหมใช่ไหมมีเราไหม
มีเราไหม
เอาตัวเอาตนมาทำไหม ทำเพื่อละเพื่อวางไหม หรือว่าจะทำเพื่อยึดเพื่อเกาะใช่ไหมคะ
มีสติอยู่
มีสติค่ะ
จุดนี้
ใช่ค่ะ
นะครับมีเราไหม
มีเราไหม
ไอ้นั่งพูดอยู่นี่มีเราไหมเนี่ย
ค่ะ ใช่
ไอ้นั่งฟังอยู่เนี่ยมีเราไหม
จะพูดไปมันก็ดับไปมันก็หายไป
คิด อ่านทำอะไรต่างๆนะครับมีเราไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในความคิดมีเราไหม
ค่ะ
ในการกระทำมีเราไหม ไอ้เป็นแม่ครัวเนี่ยมันมีเราไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
<laughs> ดูของไทย
มีเราไหมมีตัวไหม
ตำน้ำพริกเนี่ยมันใช่เราไหม
เป็นตัวเป็นตนไหม เป็นองค์เป็นเหนืองไหม ใช่ไหมคะ
มันอยากแสดงไหม
ใช่ อยากแสดงอิทธิฤทธิ์ไหม อยากจะวางอำนาจไหม
ที่มันเคยเป็นมา
มันไม่มีเรา ใช่ไหมคะ
มึงว่ากูเป็นไผเนี่ยมันติดมาในหัวใจตลอด
<laughs>
ตอนนี้จะทิ้งมันไหม
จะทิ้งไหม
<laughs> ไอ้ไม่รู้จักตัวเองเนี่ยมึงว่ากูเป็นไผ
<laughs>
เห็นไหมจะทิ้งไหมเนี่ย
เอ้ย จะไปถามใครขนาดตัวเองยังไม่รู้จักตัวเองใช่ไหมพ่อ
เนี่ย งงมาคิดย้อนหลังโอ้ยมันตลกกับคำนี้ใช่ไหมคุณแม่
มึง ตลกใช่ แล้วก็หัวเราะไงพ่อว่า
อ้าว
เฮ้ยมึงหูบอกว่ากูเป็นไผอ่ะ
แล้วกูไปถามเขาได้ไงว่ากูเป็นใครกูไม่รู้จักกูเลย
ขนาดตัวเองยังไม่รู้ตัวเองแล้วจะไปถามให้ใครตอบใช่ไหม
นั่นแหละครับผม
เอ้ยมันก็ตลกดีคนนี้
เรานี่ก็ถามไปได้ <laughs> นึกย้อนหลังมันขำเนาะ
เออใช่ มันเห็นกิเลสตัวเองไงพ่อ
แล้วมันก็
พอมันเห็นกิเลสตัวเองแล้วมันขำไง มันขำ
รู้สึกมันสะท้านหัวใจนะแบบโอ้ยทำแบบมันเกิดอาการสะท้าน
ค่ะ
ในอกอะครับว่าโอ้ยเกือบแล้วนะเนี่ยเป็นบ้าอยู่ตั้งนานอะไรพวกนี้นะ
<laughs> ใช่
โอ้
เป็นบ้าอยู่ตั้งนาน
มันเป็นไปได้ยังไง
ทุรนทุรายนะพ่อ
ครับผม
ถ้าไม่ศึกษาธรรมะดับทุกข์เนี่ย ถ้าไม่ลงธรรมเนี่ย ถ้าไม่เกิดความพอดี ในธรรม ไม่เห็นธรรม ไม่เห็น รูปนามกายใจเกิดดับ มันทุรนทุรายจริงๆนะ โอ้โหมัน
คำนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ
ทุรนทุรายเลยใช่ไหม
ทุรนทุรายทรมานมาก
แสดงว่าคนทั่วโลกเนี่ยทุรนทุรายใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องเลย
ทุรนทุราย
กล้าพูดเลยว่าคนทั้งโลกเนี่ยทุรนทุราย
คุณจะรวย คุณจะยากจนขนาดไหน
คุณก็ยังทุรนทุราย
ก็ยังทุรนทุราย ถ้าคุณไม่เห็น กิเลส หรือว่าความโง่ หรือว่าการหาเรื่อง หรือว่าทุกข์ใช่ไหมคะ
ครับผม ไม่เห็นตรงนี้
เนี่ย ถ้าคนไหนที่มาศึกษาธรรมะดับทุกข์เนี่ย โอ้ เห็นแล้วว่ารูปนามกายใจเป็นของไม่เที่ยง เป็นสิ่งที่เกิดดับหาสาระแก่นสารไม่ได้
ครับผม
ยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่ได้ การทุรนทุรายมันก็จะลดลง
เบาไหมเบาไหม
ทุรนทุรายลดลง
อันนี้พูดเต็มเต็มเลยเต็มปากเนาะ
ค่ะ กล้าฟันธงเลยพ่อ
ช่วยได้เลยนะครับผม
ช่วยได้ ธรรมะดับทุกข์เนี่ย จิตตภาวนา โดยมีสื่อธรรมะหลวงพ่อวีระศีระโชโตท่านสื่อเนี่ย น้อมลงเถอะฟังเถอะใช่ไหมคะ การทุรนทุราย การกระวนกระวายในจิตจะลดลงได้มาก คือคนเราทุกคนเนี่ย ความอยากใช่ไหมคะ ทุกข์เพราะความอยาก อยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น ใช่ไหมคะ อยากร่ำ อยากรวย อยากมีทรัพย์สินเงินทองทุกอย่างใช่ไหมคะ
มันคือความทุรนทุรายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs>
ถึงรวยขนาดไหนก็ทุรนทุรายใช่ไหม้คะ
โอ ย
คำว่าทุรนทุรายเนี่ย
ไม่
ถ้าสมมุติว่า มีห้างร้านมีโรงงานใช่ไหม
เป็นยังไง
กลัวลูกน้องโกง
เออ เป็น
กลัวลูกน้องไม่ซื่อสัตย์เห็นไหม
ใช่ไหม เออ เออ
กลัวจะขาดทุน เพราะว่ากำไรปีนี้จะได้เป็น 10 ล้านเป็น 100 ล้านใช่ไหมคะ
อืม ครับ เออได้ไหมจะได้ไหมนี่
จะได้ไหมเห็นไหม
เออ เขาจะโกงเราไหมนี่
ใช่
เออ
นั่นแหละเห็นไหม ทุรนทุรายไหมทุกข์ไหม
อืม
ใช่ไหมคะน่ะ
ครับผม
เห็นไหม
อย่าว่าดีเด้อใช่ไหม้
โอ ทุรนทุรายกระวนกระวาย
ถึงว่า เรามักจะเห็นข่าวนี่นะครับ ข่าวว่าเศรษฐีมาบวชแม่ได้ยินเคยยินไหม
ได้ยินค่ะได้ยิน
เออเยอะอยู่นะ
เศรษฐีเมืองนอกค่ะ เศรษฐีเมืองนอกด้วย
เออ นั่นแหละ
ทิ้งระดับ
อืม
กี่พันล้านน่ะ นับเป็นตัวเลขไม่ได้อะ ท่านก็ยังมาบวชใช่ไหม
เพราะเขาเบื่อความทุรนทุรายใช่ไหมครับ
เบื่อ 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 เบื่อความทุรนทุราย เบื่อการที่จะไปปกครองแบบ
อืม
มันไม่มีอะไรที่จะได้ ใช่ไหมพ่อ
เออมันไม่มีอะไรจะได้
มันไม่มีอะไรที่จะได้ ถ้ามาศึกษาธรรมะดับทุกข์เนี่ย ยิ่งไม่มีอะไรจะได้ แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะเสีย
ยิ่งเห็นเลยอ่ะ
ค่ะใช่
ครับผม
มันไม่มีอะไรได้ แล้วก็มันไม่มีอะไรที่จะเสีย คือมีแต่เราปรุงแต่ง ยึดมั่นอุปทานใช่ไหมคะ
อืมมีแต่ความปรุงแต่งเฉยๆปรุงเอาว่าเอา
ยึด ค่ะ ใช่ มีแต่ความปรุงแต่งมีแต่โลกสมมุติค่ะ ปรุงเอาว่าเอา
ปานว่าหมาแห้นกระดูก ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่
เอาอยู่นั่นแหละ
<chuckles>
ไม่ได้เลย
คือมีกระดูก มีเนื้อติดกระดูกนิดเดียว มันจะเอาอยู่แบบนั้นน่ะใช่ไหมใช่
แต่มันก็ห่วงอยู่นั่นแหละ
น้ำลายไหลยืด เห็นไหม เห็นไหม
แบบนั้นเลย
ใช่ค่ะ
ครับผม
นี่แหละ เห็นไหม เห็นไหม มันไม่มีที่อะไรที่จะได้ มันไม่มีอะไรที่จะเสีย เห็นไหม แค่เกิดมา
อืม
รูปนามเกิดดับ เกิดมา อาศัยโลกอยู่ โลกก็อาศัยมนุษย์อยู่เหมือนกัน ใช่ไหม เห็นไหม
อืม
เนี่ยสังขารคือรังโลก ใช่ไหมพ่อ สังขารของมนุษย์ทุกคนเนี่ยคือรังโลก
คือรังของโรคภัยไข้เจ็บ
ใช่ค่ะถูกต้อง
มีหัวก็ปวดหัว
ใช่ค่ะ เห็นไหม
มีตาก็ปวดตา
โรคโควิด เห็นไหม ตอนนี้โรคโควิดระบาด มันก็ไปกินตับ กินปอด ใช่ไหมพ่อ
จะกินตับกินไตกินไส้กินปอด
เห็นไหม <laughs> ยิ่งกว่ากระสืออีก
ฟังฟังปานผีปอบ
<chuckles> โอ
โอ้ย
้ย <chuckles>
โลก
เนาะ พูดแล้วเนาะก็เอย
เคยได้ยินแต่ ผู้เฒ่าผู้แก่ ว่าเนาะกินตับกินปอด
ค่ะ กินตับกินปอด
เวลาด่าลูกอะนะ <laughs> เวลาป้อยนะครับห้ากินตับกินปอดกินไตกินไส้กินพุง
<chuckles> กินหมดทุกอย่าง
มันมาแล้วครับหาครับผม
มันจะเหลือหรือใช่ไหม
ใช่ไหมครับมันมีหาแล้ว
โอ้ย
เออ
เอ้ยนี่เห็นไหม
เออ
หานี่ หาโรคโควิดนี่ใช่ไหมเนี่ย เห็นไหม
บอกออกข่าวมาบอกวัคซีนก็เป็นไม่เป็นผลอีกนะคุณแม่อ้าวอะไรกันเนี่ย
อืมมนุษย์เรา
ก็ยัง
นี่แหละสังขารนี่แหละชีวิตเห็นไหมรูปนามเกิดดับใช่ไหมคะ
ครับผม
เนี่ยมันจะเปลี่ยนไป
ใครจะคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
มัน ค่ะ
คุณแม่ ใครจะคิดว่าสายการบินหยุดบิน
อืม ค่ะ
ใครจะบอกว่าคนที่กำลังสนุกสนาน กันอยู่สังสรรค์กันอยู่อยู่ดีๆมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเหมือนกับโลกเนี้ย
ประกาศเคอร์ฟิวค่ะใช่
เหมือนกับโลกนี้ปิดไปเลย
ค่ะใช่ค่ะ
หยุดไปเลย
คือ
เหตุการณ์แบบนี้ไม่คิดว่าจะมี
ค่ะ
แต่มันก็มีได้
มันก็มีได้อะไรมันก็เกิดได้ไงพ่อ
ใช่แล้ว
คือมันจะเปลี่ยนไปตามสภาพตามกาลเวลาตามอายุตามเห็นไหม รูปนามกายใจของเรา
ครับผม
ใช่ไหมคะเห็นไหมสภาพก็เปลี่ยนไป40 50ก็สภาพก็เปลี่ยนไป
สภาพเราใช่ไหม
ค่ะใช่นี่แหละสภาพโลกภายนอกภายในเห็นไหม
จาก อ๋อครับผม
ตั้งแต่ก่อนเราก็เป็นหนุ่มเป็นสาวใช่ไหมคล่องแคล่วว่องไวเห็นไหมจะยืนเดินนั่งนอนก็ปุ๊บฟับปุ๊บฟับทำการทำงานก็แบบ
ครับผม โอ้โห เรียกว่าขึ้นต้นไม้หรือวิ่งขึ้นนะ
ใช่ค่ะใช่
<chuckles> เดี๋ยวนี้แค่ยืนก็ยังโอ้โห
โอ้ย ใช่ไปขึ้นบันไดแบบ เป็นพันๆขั้นเนี่ยก็ยังถือว่า แทบจะไม่รอดใช่ไหมคะ
ครับผม
แทบจะไม่รอด
สมัยเป็นหนุ่มเป็นสาววิ่งขึ้นเลยเนาะ
วิ่ง
เป็นเด็กอย่างนี้เนาะก็ไม่รู้จักเหนื่อย
เป็นเด็กเป็นเด็กอายุ14 15นี่ พอกินข้าวเนี่ย
ผมไม่คิดว่าผมจะเหนื่อยนะคุณแม่นะ
ค่ะ
อายุ18 19เนี่ยผมไม่คิดว่าผมจะเหนื่อย
<chuckles>
ไม่เคยคิดเลยว่าความเหนื่อยมันเป็นอย่างไรผมไม่รู้
ค่ะ
คือประกอบกับผม เป็นนักมวยด้วยเนาะวิ่งออกกำลังกายทุกวัน
อ๋อ
วันละ6 กิโล กลับมาก็ซ้อม
ฟอร์มอยู่ทุกวันฟิตอยู่ทุกวันค่ะ
ทุกวันเลยครับ ผมไม่คิดว่าผม คือความเหนื่อยผมไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ
ค่ะ เห็นไหม
ไม่รู้เลย ว่าความเหนื่อยคืออะไร
ณปัจจุบันนี่สิลองไปวิ่งสิ
<chuckles> รู้แล้วครับ รู้แล้วนะครับ <clears throat> แค่เดินไปยังต้องพักนะครับ
<laughs> ใช่ เห็นไหมเห็นไหมรูปนามกายใจมันเป็นของไม่เที่ยงดับไปหายไปกลายเป็นอดีตไปทุกขณะขณะใช่ไหมคะ
ความเหนื่อย
เนี่ยเห็นไหมไม่ต้องไปดูอื่นเลยเนี่ยดูรูปนามสังขารกายใจของเราเนี่ยสภาพจิตใจของเราก็เหมือนกันมันก็ไปตามวัยมันก็ไปตามสังขารใช่ไหมคะ คือจะวัยจะอะไรมันก็ ทุกอย่างคือสิ่งสมมุติใช่ไหมคะพ่อ
ผมเห็นคุณพ่อผมเนี่ย ท่านแหย่เข็มอะนะ
ร้อยรูเข็มร้อยรูเข็ม
<laughs> เข็ม ร้อยรูเข็มร้อยรูภาษาเขาบอกร้อยรูเข็มเนาะ
ค่ะร้อยเข็ม
เออ
ได้ใช่ไหม
ท่านก็ ใส่แว่นตา ตัดเล็บก็ใส่แว่นตาเอ้าผมว่าตัดเล็บจะไปใส่แว่นตาทำไม <laughs> ผมก็งงตัดเล็บเสียก็ใส่แว่นตาเนาะผมว่า <laughs> เราไม่รู้
พอเจอสภาพตัวเองทุกวันนี้แล้วใช่ไหมเห็นไหม
ร้อยรูเข็มเนี่ย อ้าว ให้เราทำให้เอ้าจะให้เราทำทำไมก็ทำ
ค่ะ ใช่
มันอะไรอย่างเงี้ย
มันแปรเปลี่ยนไป
มาเจอกับตัวเองอ้าวมันเป็นจริงๆนะครับ
ตามสภาพ
ตัดเล็บก็ต้องสวมแว่นตาไม่งั้นมันเล็งไม่ได้ มันลายตา
<chuckles> ค่ะ
เออ
ตามสภาพ
ครับ
ตามอายุ ตามวันเวลา เห็นไหม เปลี่ยนไป สมมุติว่าได้ 40 ปี 50 ปี 60 ปี 70 ปี ใช่ไหมคะ บางคนก็ 40-50 บางคนก็ยังไม่ออกมาลืมตาดูโลก ก็อยู่ในท้องก็ตายก็มีใช่ไหมพ่อ
ครับผม
เห็นไหม
ไม่แน่นอนเนาะ
มันไม่มีอะไรที่จะเที่ยง มันไม่มีอะไรที่จะเที่ยง ไม่มีอะไรที่จะเที่ยงแท้แน่นอน รูปนามกายใจ
สังขารนี่มันไม่ใช่ของเราจริงๆ
ค่ะ สังขารไม่ใช่ของเรา รูปนามกายใจไม่ใช่ของเรา เนี่ยเห็นไหม ถ้าทุกคนถ้าไม่ศึกษาธรรมะดับทุกข์จะหลงตลอดไง เพราะ
โอ้มันไม่ยอมนะคุณแม่นะ
หลงทางเดินตลอด ที่จะว่าคำว่าพอดี หรือจะลงให้มันเป็นธรรมเนี่ย มันก็พอดี ได้ยินอะไรมาก็พอดี ใช่ไหมคะ เนี่ย ก็ยากอยู่ ใช่ไหม
ถ้าไม่เรียนรู้ธรรมะมันไม่ยอม อายุอย่างนี้มันก็ไม่ยอม
ค่ะ ใช่
โอ้ยหัวออกได้ยังไงเนี่ย
โอ
ต้องยอม้แล้ว
ย
โอ้ยตายตายตายเป็นทุกข์นะครับ
เป็นทุกข์ เป็นทุกข์ค่ะเป็นทุกข์
หน้าเหี่ยวก็เป็นทุกข์ก็ต้องไปดึง
หัวงอกก็เป็นทุกข์
เป็นทุกข์ครับมันไม่ยอมไหมครับ
ใช่
มันไม่รู้จัก
<chuckles>
ความพอดีมันไม่ยอมครับถ้าไม่ศึกษาธรรมะมันไม่ยอม มันจะโมโหด้วยนะครับ อย่างป่วยเจ็บป่วยมันก็จะโมโหว่ามันทำไมต้องเจ็บอะไรคือมันไม่ศึกษาว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ของเรา
ค่ะ
นะครับ มันไม่ยอม
ไม่มีอะไรเป็นของของเรา รูปนามกายใจไม่ใช่เป็นของของเรา
อายุ 60 70ก็ยังไปดึงหน้าอะไร ดึงกับเขาก็เห็นอยู่นะครับ
ใช่ใช่ โอ้ยทุกวัน
มันไม่ยอม
ทุกวัน
ทำสวยอยู่นะครับ
ค่ะยังทำสวย ยังไปเสริมจมูก ยังไปฉีด อะไรของเขาไม่รู้ค่ะ
โบท็อกซ์ป่ะครับเรื่องอะไร
ยังไปทำนู่นทำนี่เห็นไหม มันไม่ยอมรับสภาพความเป็นจริง
มันไม่ยอมครับผม
มันไม่ยอมรับธรรม มันไม่ศึกษาธรรม ใช่ไหม รูปนามกายใจของคนทุกคนจะไม่ศึกษาธรรม จะไม่ยอมรับสภาพที่เกิดดับ
เนี่ย ครับ
จะไม่ยอมรับสภาพธรรมที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป จะไม่ยอม
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเลย
ไม่เข้าใจเลย
ใช่ไหมคะ
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเลย พอมาเข้าใจ อ้าว มันจะงอกก็เรื่องของมัน ไม่ใช่เรื่องของเรา ใช่ไหม
ครับ
อ้าว อะไรมันจะเหี่ยวมันก็เรื่องของมัน ไม่ใช่เรื่องของเรา ใช่ไหมคะ
ก็ดูแลเท่าที่ดูแลได้
ค่ะ มันก็พอดีอ่ะ ใช่ไหม
ครับผม
มันถึงเวลางอก อ้าว มันถึงเวลาแล้วก็มันก็พอดีของมันน่ะ ใช่ไหม
ครับ ก็ดูแล ธรรมดา
ค่ะก็ดูแลสังขารไป
ครับ ธาตุขันธ์ถ้ามันเข้าใจอ่ะ
ดูแลรูปนามไป ธาตุขันธ์ไป
ความพอดีมันจะดูแลธรรมดาไม่ใช่ว่า
ค่ะ
ไม่ใช่ของเราแล้วก็ปล่อยทิ้งไปขว้างไม่อาบน้ำ
ค่ะ ใช่ค่ะ แบบนั้นไม่ได้
ไม่กิน
ไม่ใช่
นะครับป่วยไข้ ไม่ดูแลก็ไม่ใช่นะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าหลายคนก็พอฟังบอกว่าไม่ใช่เราแล้ว
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ก็คง
ปล่อยเลย
ความคิดแรกมันต้องคิดอย่างนั้นแน่นอนนะครับแล้วก็กลัว
ค่ะ
นะครับ ความคิดแรกมันจะกลัวอย่างนั้นเลย
กลัวเจ็บกลัวตายกลัวแก่เห็นไหม เกิดแก่เจ็บตายพอกลัวแก่พอเกิดมาก็กลัวแก่ใช่ไหมพ่อเห็นไหม
ครับผม
โอ้ยกลัวหนังเหี่ยวก็ไอ้นั่นก็เหี่ยวไอ้นี่ก็เหี่ยวพอส่องกระจกตรงนี้ก็ไม่พอใจตรงนี้ก็ไม่พอใจมีเงินหน่อยก็จะไปทำอย่างงุ้นทำอย่างนี้ใช่ไหมคะมนุษย์เราเนี่ยไม่ยอมรับสภาพความเป็นจริงอ่ะไม่เห็นธรรมไม่ซื่อสัตย์กับธรรม
ครับ เพื่อแลกตรงนั้นก็ยอม
ค่ะ
ทุกอย่าง
ยอมยอม ยอมเพื่อทำยังไงมันก็เหมือนเดิม
ผ่าตัดเสริมเติมแต่ง
ค่ะ
เจ็บก็ยอมผู้ชายอยากเป็นผู้หญิงไปผ่าไปอะไร เจ็บก็ยอม
ค่ะ
เนี่ยครับมันนี่คือความร้ายกาจของความไม่พอดี
ค่ะ
ของมัน
ความอยาก
ผู้หญิงไม่อึม ก็อยากอึมก็ต้องไปผ่า
ค่ะ ไปผ่าทำนู่นทำนี่ค่ะ
เสี่ยงต่อการ เป็นมะเร็งก็ยอม
ก็ยอม
เออ
เห็นไหม สภาพ เป็นยังไงล่ะใช่ไหม
ครับ
มันก็ไม่พ้นอยู่ดีใช่ไหมพ่อ
นี่ คือความไม่พอดี
ความทุกข์เนี่ยเห็นไหม อยากเนี่ยเป็นทุกข์แล้วเห็นไหมอยากนิดอยากหน่อยก็เป็นทุกข์
ครับ
ฝนจะตกฟ้าร้องแล้วมีปัญหาข้างนอกค่ะ
ใช่ไหมครับมาอีกแล้วครับพอดี พอดีฟ้าร้องเหมือนกัน <laughs> เนื่องจากว่ามีฟ้าดังคลืนๆนะครับอยู่บนหัวเนี่ย นะครับวันนี้ก็คงจะต้องจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับความพอดีวันนี้ก็พอดีอีกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ก็พอดี
จึงต้องขอจบรายการและก็
หน้าฝน
ปิดสถานีตั้งแต่บัดนี้นะครับเมื่อ ฟ้าปกติก็จะ ดำเนินการเปิดต่อไปธรรมะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ